ก่อนดูย้อนหลัง กราบงามๆ กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ รายการตี๋อ้วนชวนหิวเหมาะกับทุกเพศทุกวัย ช่อง 5 ร่วมกับดูดีเอนเตอร์เทนเมนต์ชวนชม ตี๋อ้วนชวนหิว 10 บาท ฟังดูแล้วอยู่ได้เหรอพี่ฟ้า 10 บาทเองอะ
อยู่ได้ค่ะ ของทุกอย่างในร้านเนี่ยแทบจะไม่มีของพี่เลย ส่วนใหญ่เป็นของลูกค้าค่ะ
โอ้โห ช่วงอร่อยสุดเขต ร่วมสนับสนุนโดย เครื่องดื่มสมุนไพรหยวน ดื่มอร่อย แก้กระหายได้ประโยชน์ คุณผู้ชมคงจะเห็นสภาพร้านแล้วนะครับ เป็นกันเองง่ายๆ สบายๆ ไม่ได้หรูหราอะไรมากมายนะครับ แต่เปลี่ยนไปด้วยน้ำใจครับร้านนี้สู้แค่หมดนะฮะ วันนี้ผมก็อยู่กับพี่ฟ้านะฮะ สวัสดีครับพี่ฟ้า
สวัสดีค่ะ
ถามคำแรกเลย สู้แค่หมด ชื่อมันฟังดูแล้วแบบโอ้โหสู้แค่หมดน่ะ คือมันเป็นยังไงฮะ
ฟังดูแล้วรู้สึกหดหู่นะคะ
ใช่หดหู่
<laughs> นะคะ คือสู้แค่หมดหนี้ค่ะ
อ๋อแค่หมดหนี้
ค่ะ คือว่าช่วงที่เปิดร้านนี่ก็คือเป็นช่วงวิกฤต
ครับ
เมื่อปี 40
ฟองสบู่แตก
ฟองสบู่แตกก็ยังมีหนี้ที่จับที่ดินไว้บ้างอะไรเนี่ยประมาณ 4 ล้าน
โอ้ ครับ
ก็เลยไปทำธุรกิจ โครงการอาหารกลางวันค่ะ ราคาก็จะถูกนิดนึง ก็เลยมาทุบรั้วแล้วก็ให้เด็กทานฟรี แล้วก็เริ่มขายอยู่ที่ชามละ
อืม
3 บาท พอ 3 บาทเสร็จแล้วผู้ปกครองตามมาก็เลยบอกว่าให้ขาย
อืม
ด้วยจะได้มาอุดหนุนก็เลยผู้ปกครองเป็นคนตั้งราคาให้ค่ะ
อ๋อ
ลูกค้าตั้งให้
อืม
ในราคา 10 บาทค่ะ
10 บาท
ค่ะ
โอ้โห10 บาทนี่คงราคานี้มานานกี่ปีแล้วครับ
เป็นปีที่ 16 แล้วค่ะ
ปีที่16แล้วคุณผู้ชมขาย10 บาทมาตลอดนะฮะแล้วจากเมนูข้าวไก่กระเทียมไก่ผัดกะเพราเพิ่มมาเป็นกี่เมนูแล้วฮะ
ก็จะมีผัดซีอิ๊ว ผัดไทย ผัดเผ็ดเป็ดย่าง
อืม
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ ก๋วยเตี๋ยวไก่ ก๋วยเตี๋ยวเป็ด
อืม
แต่เมนูที่เด่นที่สุดก็คือมัตตบะค่ะ
มัตตบะ
มัตตบะคาวหวานแล้วก็โรตีค่ะ
ครับที่เด่นอีกอันหนึ่งนะคุณผู้ชมมาร้านเนี้ยอย่าลืมสั่งนะดื่มแล้วชื่นใจมากคือน้ำใบเตย
ค่ะ
เนี่ยผมดื่มไปเนี่ยผมรู้สึกว่าโอ้โหอร่อยจังเลยอยู่ได้เหรอครับ10 บาท
อยู่ได้ค่ะ เพราะว่าอยู่ได้จากอะไรล่ะ จากสิ่งที่เราเชื่อมั่นอะ ถ้าเราตั้งใจที่เป็นให้เป็นผู้ให้เนี่ย พระเจ้าจะให้ทางรอดนะคะ
อืม
เพราะว่าเรายังมีพื้นที่อะ
ครับ
เพราะว่าเป็นกรุงเทพที่ว่าอยู่ในเขตหนองจอกยังมีพื้นที่อยู่นะคะ
ครับ
ก็จะปลูกผักในสวนนำมาใช้ในร้าน
อืม อืม
พอผักที่เราได้มาก็ต้นทุนเป็นศูนย์
ครับ
แล้วยังมีคุณลุงอยู่ท่านหนึ่งท่านเลี้ยงไข่ไก่ให้อะ
อืม
ไข่ไก่ที่ว่าเลี้ยงเองก็ต้นทุนก็ยังก็ต่ำนะคะ
ครับ
ก็ท่านก็นำไข่ไก่มา แล้วยังมีกลุ่มจิตอาสา
อืม
ที่ นำต้นไม้เนี่ยมาปลูกบนพื้นที่เรา
อืม
แล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยใครจะเก็บเอากลับบ้านใครจะเก็บทานอันนี้ก็ให้ฟรี
ให้ฟรีด้วยเหรอฮะ
ให้ฟรี
คือหมายถึงว่าถ้าผมมาทานเนี่ยทานเสร็จโอ้ยผมเห็นกล้วยออกผมเด็ดไปกินเอากลับบ้านได้เลยหวีหนึ่ง
ได้ค่ะจะเอาเป็นเครือก็ได้เพราะว่าเราถือว่าต้นไม้เนี่ยใจดีกว่าคนค่ะ
ได้เลย อ๋อ
เพราะต้นไม้เนี่ยเธอจะสอยหรือเธอจะตัดไปขนาดไหนต้นไม้ไม่เคยบ่นสักคำหนึ่ง
อืม
เดี๋ยวก็ออกมาให้ใหม่มันก็วนเวียนอยู่ตรงจุดนี้เธอยิ่งสอยก็ยิ่งดกค่ะมะพร้าว
อืม โอ้โห ฟังดูแล้วนะคุณผู้ชมนะผมชอบมากเลยคำนี้ต้นไม้ใจดีกว่าคนเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่ามันขึ้นอยู่กับ พื้นฐานจิตใจของแต่ละคนนะครับว่าเวลาท่านมาทานแล้วเนี่ย คือเอาแต่พอไปทานไม่ใช่เอาไปขายเอาไปค้ากำไรอันนั้นก็บางคนผมว่ามันก็เกินเหตุเกินไปนะที่นี่มาพงมะพร้าวกล้วยเกยนี่เอาไปทานได้เลย
ทานได้ค่ะสอยกลับบ้านได้ค่ะ
สอยกลับบ้านได้แหละ
ค่ะ
ส่วนเมนูเนี่ยราคาก็10 บาทถามอีกนิดนึงว่าเอาแล้วยังเพิ่มไข่เดี๋ยวนี้ใบนึงนั่นโอ้โหจะ5 บาท10 บาทแล้วนะครับ
ถ้าเพิ่มไข่เพิ่มข้าวเราก็จะคิด20 บาทค่ะ
20 บาทเองนะฮะทีนี้มาถึงเรื่องการเข้ามาในร้านสู้แค่หมดดีกว่าผมเห็นเวลาสั่งอาหารต้องไปตรงเคาน์เตอร์ก่อนใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ต้องทำยังไงบ้างถ้าจะมากิน
ก็คือมาถึงก็ไปจดรายการอาหารซึ่งมีตามรายการแล้วก็เสียบบิลตั้งไว้แล้วก็มานั่งคอยที่โต๊ะ
ครับ ครับ อืม
แล้วก็เมื่ออาหารเสร็จแล้วนี่เราก็จะมีสัญญาณที่โต๊ะเรียกให้ไปรับค่ะ
ที่เป็นจานใช่ไหมฮะ
ค่ะที่เป็นชาม
โอ้โหอันนี้แบบว่าคลาสสิกมากคุณผู้ชมเป็นเอ็นดึงเคาะป้งเป้งป้งเป้งนะฮะคือเรียกลูกค้า
ค่ะแต่มันดูป่าเถื่อนไปนิดนึงแต่
ไม่หรอกครับ
ลูกค้าเขา
<laughs> ผมว่าเราไม่ได้ป่าเถื่อนถ้าเป็นฝรั่งมันก็กิ้ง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 ใช่ไหมฮะ
อาจ จะดู ว่า อาจจะดูป่าเถื่อนไปนิดนึงแต่ว่าลูกค้าบางคนก็รับได้แต่มีอยู่วันหนึ่งเนี่ยซึ่งกำลังจะเดินเข้าไปในบ้านเสียงเขาบอกว่าคุณพ่อคุณพ่อทานอิ่มหรือยังคุณพ่อไม่สั่งอาหารได้ไหมเขาถามว่าทำไมลูกเขาบอกว่าหนูกลัวเสียงเคาะค่ะ
<laughs> จริงๆมันไม่น่ากลัวหรอกครับแหมคนที่พูดก็ผมก็เวอร์เกินไปเพราะมันเป็นอุปกรณ์เขาเรียกว่ารีไซเคิลนะครับเอาล่ะคุณผู้ชมจริงๆเรื่องเมนูเนี่ยใช่ว่าจะสำคัญมากมายนะฮะแต่ว่าผมว่าร้านเนี่ยเวลามาทานแล้วเอกลักษณ์ของเขาก็คือแบ่งปันเพื่อสังคมนะครับและสิ่งที่ได้ที่คุยกับพี่ฟ้าวันนี้เนี่ยผมว่าคนเรานะฮะเมื่อรับประทานอาหารอร่อยๆแล้วเนี่ยในบั้นปลายชีวิตหรือชีวิตมนุษย์เนี่ยสิ่งที่ต้องการมากที่สุดผมว่าน่าจะเป็นเรื่องสุขภาพ
ค่ะสุขภาพ
นะสุขภาพสำคัญสุดครับนอกเหนือจากนั้นก็น่าจะเป็นความสุขที่เราบรรลุแล้วรู้จักแบ่งปันให้สังคมแล้วก็คิดดีคิดบวก
ค่ะ
นะฮะอันนี้คือสิ่งที่พี่ฟ้าเนี่ยปฏิบัติมาตลอดจะทำอย่างนี้ตลอดไปเลยใช่ไหมครับ
ก็ตั้งใจว่าขอจากพระคุณเจ้าให้สุขภาพแข็งแรงก็จะสู้จนกว่าจะหมดแรงนะคะ ไม่ใช่สู้แค่หมดละเป็นสู้แค่หมดแรง
ครับสู้แค่หมดแรงแล้วนะฮะจนกว่าจะทำไม่ไหวเอาละครับเดี๋ยวเรามาดูหน้าตาอาหารดีกว่า10 บาทเนี่ยขนาดไหนมาหาพี่ฟ้าได้ร้านนี้อยู่ที่ไหนครับ
อยู่เขตหนองจอกเลียบคลอง9ค่ะ
มาถนนเลียบคลอง9นะครับเขตหนองจอกแค่นี้เองนะครับ เนี่ยครับคุณผู้ชมครับเมนู10 บาทนะครับผมสั่งมาเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับก็ลองมากินดูนะฮะ10 บาทได้ขนาดนี้ผมว่าสุดยอดแล้วแต่ถ้าเกิดว่าเพิ่มไข่เนี่ยเป็น20 บาทนะฮะแต่ซาลาเปานี่ลูกละ10นะลูกละ10 บาทนะก็ลองแวะมาชิมแล้วกันนอกจากมาชิมที่ร้านนี้แล้วนะครับเสาร์อาทิตย์ในแก๊งจักรยานเยอะมากมาหาพี่บุญเลิศได้สอนจักรยานล้อเดียวนี่เดี๋ยวเรามาชิมกันดูดีกว่าผมว่าเรื่องรสชาตินี่นะครับคุณผู้ชม10 บาทเนี่ยได้ขนาดนี้ก็สุดยอดแล้วนะฮะมาพิสูจน์กันได้เลย เนาะ10 บาทเองเนี่ยมัตตบะโดยเฉพาะมัตตบะ ขายได้ยังไง10 บาทครับเนี่ย ถ้าเป็นกรุงเทพนะคุณผู้ชมเอ้ย30อย่างต่ำ เกินราคาบอกได้เลย10 บาทได้ขนาดนี้นะ ผัดไทยเนี่ยฮะ แค่10 บาทอะ โอ้โห กะเพราเป็ดครับ ยิ่งกะเพราเป็ดนี่นะ ไม่ใส่ไข่เขาคิด10 บาทใส่ไข่เขาคิด20ผมนี่งงเลยว่าขายได้ไงอ่ะ ข้าวหน้าเป็ดกรุงเทพจานละ50 บาทแล้วนะครับ รสชาติก็โอเคอ่ะ10 บาทเองอ่ะ แม่ ปิดท้ายนะคุณผู้ชมนะแวะมาได้ครับสู้แค่หมดทุกอย่าง10 บาท เป็นน้ำจิ้มหมักเนื้อสัตว์ทำกับข้าวได้เจด้วยซอสอเนกประสงค์ตี๋อ้วนชวนหิวหาซื้อได้ที่ฟู้ดแลนด์สั่งได้ทางช้อปปี้หรือ add ไลน์ มาถึงช่วงนี้ครับสูตรประจำตัวเองหรือว่าอยู่บ้านหยุดเชื้อช่วยชาตินะครับกับเมนูที่ทำง่ายนะคุณผู้ชมนะครับหลายๆคนก็ต้องพึ่ง Delivery Rider Man ต่างๆเพื่อมาส่งอาหารให้แล้วบางทีมาถึงอาหารไม่ตรงปกซะงั้นไป นะฮะแล้วหลายๆคนก็บอกว่ามันมีค่าใช้จ่ายตลอดนะครับคนเรามันต้องกินต้องใช้นะฮะแต่ตอนนี้ไม่มีงานไม่มีเงินวันนี้ผมก็เลยพยายามหาเมนูดีๆมาฝากคุณผู้ชมแบบทำกินง่ายแล้วอร่อยด้วยแล้วมีเพียงแค่ตะหลิวกับกระทะ จบวันนี้ครับเมนูของเราคือข้าวผัดต้มยำ ช่วงสูตรประจำตัวเอง มาดูส่วนผสมกันนะครับคุณผู้ชมข้าวผัดต้มยำในวันนี้โอ้โหนี่ผมเรียงไว้ เพียบเลยนะฮะแน่นอนข้าวเย็นคุณผู้ชมถ้าข้าวไม่เย็นไม่ยากเอาไปแช่ตู้เย็นซะเดี๋ยวมันก็เย็น ผมมีกุ้งมีปลาหมึกคุณผู้ชม แล้วก็มีเครื่องต้มยำนะครับซึ่งประกอบไปด้วย มีข่ามีตะไคร้มีหอมแดงนะครับใบมะกรูดกระเทียมพริกจินดาแล้วก็มีผักชีเขาเรียกผักชีฝรั่งนะฮะแล้วก็มีเครื่องแต่งหน้านิดนึงแล้วก็มีนมสดนะฮะน้ำตาลนะฮะน้ำปลาแล้วก็นี่ขาดไม่ได้เลยนะครับนี่น้ำมะขามของปรุงรสไทยแล้วก็มีน้ำพริกเผาของกนกวันและนี่แถมหน่อยมีน้ำมันหอยนะฮะตาหอยนางรมทองด้วยอ้าวทีนี้เวลาจะทำเนี่ยจะทำให้ง่ายเนี่ยผมใช้วิธีนี้สูตรประจำตัวเองคุณผู้ชมเราจะปรุงเครื่องก่อนนะคุณผู้ชมเพื่อความง่ายเลยเนี่ยผมเอาชามมาใบหนึ่งนะคุณผู้ชมแล้วเราก็ใส่ส่วนผสมที่เราต้องการลงไปนี่ น้ำพริกเผากนกวันปั๊บเปิดเลย อันนี้ผมตัดซองไว้เรียบร้อยแล้ว วันนี้ข้าวประมาณนี้ผมใช้สัก1ช้อนโต๊ะ พูนๆเลยนะ จากนั้นเนี่ยเราก็ใส่นี่เลยคุณผู้ชมน้ำตาลทรายฟ้าบนะฮะแล้วนี้ก็ซอสปรุงรส นิดหนึ่งนะฮะ แล้วก็น้ำปลาเนี่ยน้ำปลา น้ำปลาลงไปปึ๊บแล้วก็นี่ครับน้ำมะขามตาปรุงรสไทยตัวนี้นะคุณผู้ชมใส่ไป เพิ่มความเปรี้ยวให้กับ ผัดข้าวผัดต้มยำของเราไม่ต้องเยอะนะครับใช้แค่สัก1ช้อนโต๊ะพอแล้ว นะเพราะของเขาก็เข้มข้นแล้วก็เปรี้ยวด้วยแค่นี้พอนะฮะ เดี๋ยวนี่น้ำมันหอยนะฮะอันนี้ของหอยนางรมทองตัวนี้ดีมากคุณผู้ชมไม่เค็ม นะฮะรสชาติดีแล้วก็ราคาถูกย่อมเยามากๆไปซื้อได้ทุกตลาดเลยนะตัวนี้ ตรงนี้เสร็จแล้วนะฮะคุณผู้ชมเราคนเครื่องให้เข้ากันก่อน ผมแอบใส่นมจืดนิดนึงนี่นมจืดนิดนึงนะฮะ นิดนึง ถามว่าทำไมมาปรุงก่อนเดี๋ยวเวลาผัดมันจะง่ายคุณผู้ชมไม่งั้นต้องหยิบอันนู้นใส่หยิบอันนี้ใส่แล้วโอ้โห จำไม่ได้แล้วงงปรุงไว้ในถ้วยก่อนเลยแบบนี้นะฮะเอาละที่เหลือเดี๋ยวเราจะมาผัดกันแล้วนะคุณผู้ชมนะใช้เวิลด์แก๊สไฟแรงจุดพึบนะติดเลยเห็นไหม เรารอกระทะร้อนตอนนี้เราก็ใส่น้ำมันได้เลยคุณผู้ชมใส่น้ำมันได้เลยฟ้าบ ใส่น้ำมันไปนะฮะเราใส่กระเทียมเลย กระเทียมนะฮะ ตามด้วยพริก หอมแดงครับ ใส่ไปเลยโอ้โหสีสันสวย ตะไคร้หมดเลย นะฮะหมดเลยข่าด้วยข่าด้วย นะฮะโอ้โหนี่เครื่องต้มยำ ผัดให้หอมก่อนอันนี้วันนี้เต็มสูตรเลยนะคุณผู้ชมเครื่องต้มยำนี่เต็มสูตรมากๆนะฮะจากนั้นก็เนื้อสัตว์เลยกุ้ง ปลาหมึกครับ นี่ให้เขาไปโดนเครื่องพวกนี้เครื่องสมุนไพรจะได้หอมหอม รสชาตินี่คุณผู้ชมสามารถไปเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เติมได้นะเติมได้ตามใจชอบ ทีนี้เคล็ดลับของผมเนี่ยคุณผู้ชมสูตรของผมเนี่ยมันจะแปลกกว่าคนอื่นตรงที่ว่าเวลาผมผัดพวกนี้เสร็จแล้วเนี่ยผมจะเอาขึ้นมาก่อนเนี่ยอย่างพวกปลาหมึกเนี่ยสุกประมาณสัก 70% เนี่ยผมจะเอาขึ้นมาก่อนถามว่าทำไมเพราะว่าเดี๋ยวผัดไปเรื่อยๆมันจะหดแล้วมันจะไม่สวยคุณผู้ชมตอนนี้เราเก็บเขาขึ้นมาก่อนเก็บเขาขึ้นมานะกุ้งเด้งๆตัวใหญ่ๆเนี่ยเก็บเขาขึ้นมาก่อนนะหรี่ไฟเบาแล้วเก็บเขาขึ้นมาก่อน นี่ผมจะเก็บมาก่อนนี่คุณผู้ชมเพราะว่าตอนนี้เขาจะเด้งมาก เอาข้าวมาเลยครับ ทำแบบนี้เพราะอะไรเพราะว่ามันก็ยังมีกลิ่นกุ้งกลิ่นปลาหมึกอยู่ในนี้ นะ นี่เดี๋ยวผมค่อยใส่กลับเข้าไปใหม่ครับ เพราะไม่งั้นเนี่ยคุณผัดไปเรื่อยๆนะกุ้งจากตัวแค่นี้เหลือแค่นี้นะฮะมันจะไม่น่ากินเรายีข้าวนะครับยีข้าวให้เข้ากับเครื่องต้มยำก่อน นี่แหละครับแล้วตอนนี้แหละนี่แหละใส่เลยคุณผู้ชม เครื่องต้มยำที่เรามีที่เราปรุงเอาไว้เราใส่เลยครับ ใส่เลย ผัดเขาเลยครับให้เข้ากัน จริงๆการทำอาหารนี่สูตรใครก็สูตรใครนะครับสำหรับสูตรผมเนี่ยผมจะทำแบบนี้ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาคุณไปเสิร์ฟอะไรเนี่ยมันจะโอเคเนี่ย ยีข้าวให้ตัวเครื่องต้มยำมันเข้ากันให้มันคลุกเคล้าจนสีจากข้าวสวยขาวๆเนี่ยเปลี่ยนเป็นสีข้าวต้มยำ สวยๆเนี่ยตรงนี้เราใส่ไป ใส่ลงไปใหม่คุณผู้ชม นี่เห็นไหมกุ้งปลาหมึกก็ยังตัวใหญ่เหมือนเดิม นะฮะตัวใหญ่เหมือนเดิมแล้วก็ลงไปโดนความร้อนอีกสัก 20% นะนี่เป็นเทคนิคของผมเอง ใบมะกรูดครับใบมะกรูด ใบมะกรูดเหลือไว้หน่อยนึงแต่งหน้าที่เหลือใส่ลงไปเลยนะฮะ ผักชีฝรั่งครับโรยลงไป เสร็จแล้วคุณผู้ชม เรียบร้อย นี่ครับคุณผู้ชม ข้าวผัดต้มยำทำจากใจเลยเห็นไหมโอ้โหคุณผู้ชมไปทำตามได้ง่ายนิดเดียวเองฮะก็ สูตรเด็ดเคล็ดลับปรุงเครื่องข้างนอกก่อนแล้วค่อยไปผัดจะง่ายหน่อยนะฮะเราก็ไม่ต้องกังวลว่าต้องใส่อะไรเท่าไหร่ใส่อะไรเท่าไหร่นะฮะเราก็กะสัดส่วนให้ดีนะครับผัดหลายๆครั้งก็จะทำให้เราชำนาญเองนะครับอ้าวแบบนี้ปลาหมึกวงใหญ่ๆนะฮะนี่วงใหญ่ๆกุ้งเด้งๆนะแบบนี้เลย นี่นะฮะนี่โอ้โหดูควันฉุยเลยข้าวผัดต้มยำคุณผู้ชม เนาะ ว่างๆลองทำกินกันที่บ้านนะครับไม่ยากไม่ยากนะฮะ ดูผม แล้วอาจจะบอกว่าเอ้ยกินเองอร่อยเองหรือเปล่าอันนี้คุณผู้ชมต้องลองไปทำดูนะครับเพราะว่าสูตรที่เราให้เนี่ยไม่มีกั๊กนะครับอ่ะใครมีเมนูดีๆอย่าเก็บไว้นะครับสมัครล่วงหน้าไว้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวไว้ผมจะไปเยี่ยมที่บ้านนะครับกับรายการตี๋อ้วนชวนหิวช่วงสูตรประจำตระกูลเราจะมีเงินค่าวัตถุดิบให้ 2,000 บาทนะครับมีผลิตภัณฑ์พริกแกงกระดกวันรสเข้มเต็มเครื่องเทศมอบไปถึงที่บ้านเลยนะครับผลิตภัณฑ์ซอสมะขามเปียกสำหรับปรุงอาหารตาปรุงรสไทยนะครับหลากหลายผลิตภัณฑ์ครบครันทุกรสชาติมอบให้1ชุดด้วยแล้วก็มีเครื่องใช้ไฟฟ้าจากไมโฮมมอบให้อีก1เครื่องนะครับ วันนี้ พูดได้คำเดียวว่า ทำกินเองประหยัดสุดอยู่บ้านแบบอดทน เราจะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันทั่วโลกนะครับไม่ใช่เฉพาะประเทศเรานะครับก็ขอเป็นกำลังใจทุกคนแล้วก็ระวังอย่าติดเชื้อนะครับ มันอันตรายมากนะเดี๋ยวช่วงหน้ามีทัวร์ลงพุงนะครับ
ตระกูลของคุณทำอะไรอร่อย เชิญมาโชว์สูตรเด็ดประจำตระกูลได้ที่รายการตี๋อ้วนชวนหิว รับไปเลย 2,000 บาทพร้อมของสมนาคุณสมัครได้ตามช่องทางนี้ อย่าปล่อยให้ความอร่อยสูตรดีๆหายไปมาโชว์ให้เราชิมกันได้ในสูตรประจำตระกูล
ร่วมสนับสนุนโดยต้นตำรับเครื่องแกงไทยกนกวันรสเข้มเต็มเครื่องเทศปรุงรสแท้ต้องปรุงรสไทยหลากหลายผลิตภัณฑ์ครบครันทุกรสชาติบริษัท WP Energy จำกัดมหาชนผู้ผลิตและจัดจำหน่าย World Gas เป็นน้ำจิ้มหมักเนื้อสัตว์ทำกับข้าวได้เจด้วยซอสอเนกประสงค์ตี๋อ้วนชวนหิวหาซื้อได้ที่ฟู้ดแลนด์สั่งได้ทางช้อปปี้หรือ add ไลน์
ทัวร์ลงพุงครับกินฟรีเที่ยวฟรีกับรายการตี๋อ้วนชวนหิวนะครับคุณผู้ชมเราประกาศหาผู้โชคดีมาร่วมสนุกในช่วงนี้กับทางแฟนเพจ Facebook ของตี๋อ้วนชวนหิวทั้งหมดเหล่านี้คือไม่รู้จักกันหมดเลยเดี๋ยวเรามาแนะนำชื่อเล่นกันก็พอเอาชื่อเล่นก็พอชื่ออะไรครับ
ครับผมชื่อเอฟครับ
คุณเอส
จุ๋มค่ะ
คุณจุ๋ม
จงค่ะ
คุณยง
มิวครับผม
คุณมิว
สวัสดีครับชื่อโรจน์ครับ
คุณโลด
พรค่ะ
คุณพร
แนนค่ะ
คุณแนน
ยอดครับ
คุณยอด
นัดค่ะ
คุณรัต
เข่งค่ะ
คุณเคงนะฮะทั้งหมด10คนนี้ฝ่าฟันกับอีกหลายร้อยคนนะฮะอยู่ขึ้นอยู่กับการเขียนเรียงความประมาณ5บรรทัดเดี๋ยววันนี้จะได้กินอาหารระดับมิชลินคุมงแล้วก็มีขนมนะฮะของหากินลำบากหากินยากว่างั้นเถอะบริการเต็มที่พร้อมยัง ข้างหลังเราคือรถ Thai Bus Food Tour นะครับคุณผู้ชมถ้าเกิดจะไปนั่งเนี่ยสามารถตีตั๋วได้เองนะฮะราคา 1,890 บาท นะครับต่อเที่ยวนะครับแต่ว่าเที่ยวเย็นๆโพลเพลวิวสวยๆแบบนี้จองยากมากมีเพียง 24 ที่นั่งเท่านั้นนะครับของเราก็ปาไป 11 ที่นั่งแล้วรวมทีมงานก็ 15 ที่นั่งแล้วพร้อมไหมพร้อมเอาละพร้อมแล้วตามผมไปขึ้นรถ พอขึ้นมารถ Thai Bus Food Tour นะครับทุกท่านนะที่จองเข้ามาก็จะได้รับน้ำเป็น welcome drink นะครับส้มมาปรี๊ดคือเสิร์ฟมาปุ๊บปรี๊ดเลยนะฮะปรี๊ดเลยลองดูเลยนะปรี๊ดไหมนี่ไงฮะ ปรี๊ดเลยเชิญเสิร์ฟเลยฮะเสิร์ฟได้เลยครับ คุณผู้ชมรถออกได้ประมาณสัก10 นาทีนะตอนนี้เขาก็มาเสิร์ฟอาหารชุดแรกให้กับลูกทัวร์ของเรา10 ท่านที่โชคดีนี่ได้รับข้าวตังหน้าตั้งแล้วคุณโลรู้สึกไงมาครั้งนี้
เดี๋ยว ก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างมากเลยครับเพราะว่าปกตินี่เคยทานบนเรือนะฮะริเวอร์ไซด์ตอนนี้เปลี่ยนบรรยากาศมาทานบนรถทัวร์มั่งโอ้โหสุดยอดนะ
นี่ มาคุณมิ้วมา
ยอด
นี่เลยปิ้งมาฮะ
ครับ
โอ้ไม่ขนามือคุณเอหรอก3 ไม้เนี่ย ผมบอกเลยเขาลูดทีเดียวหมดเลย3 ไม้ ดูสิฮะ ดูสิฮะเขาจิ้มทีเดียว เรามาดูนะครับของแปลกกินหมูสะเต๊ะทีเดียว3 ไม้ ท่านเคยเห็นหรือเปล่าดูโอ้ยเฮ้ย ตอนนี้รถใกล้ถึงจุดหมายแล้วนะครับ10ผู้โชคดีของเรานะครับได้รางวัลจากการไลฟ์สดนะครับในเพจของเราใครยังไม่กดไลค์กดแชร์ก็ไปกดได้ในแฟนเพจตี๋อ้วนชวนหิวนะครับเราจะมีกิจกรรมดีๆแบบนี้หาผู้โชคดีมาเที่ยวกับเราในช่วงทัวร์ลงพุงนะครับวันนี้10ท่านนี้โชคดีได้กินของอร่อยได้เที่ยวแบบฟรีๆคุณก็มีโอกาสและคนที่พลาดโอกาสไม่ต้องกลัวเดี๋ยวจะมีแคมเปญอื่นๆนะครับมาร่วมสนุกกันในรายการตี๋อ้วนชวนหิวสำหรับวันนี้ขอบคุณ Thai Bus Food Tour มากนะครับที่พาเรามากินมาเที่ยวกับรถบัสแสนสวยวิวพาโนรามาแล้วก็ผู้โชคดี10ท่านนี้ด้วยขอบคุณมากนะครับพวกเราอ้าวเฮกันหน่อยเฮ
ร่วมสนับสนุนโดยน้ำจิ้มสุกี้เชฟอาร์ตแซ่บซีดจี๊ดถึงใจหาซื้อได้ที่บิ๊กซีและฟู้ดแลนด์
มาวันนี้เรียบร้อยแล้วเที่ยวเสร็จแล้วรู้สึกไงบ้างครับ
อิ่มอร่อยวิวสวยครับประทับใจสุดๆมากครับขอบคุณทีมงานพี่ตี๋อ้วนชวนหิวแล้วก็ Thai Bus Food Tour ครับผม
ขอบคุณพี่ตี๋อ้วนและทีมงานมากๆครับที่ผมให้ผมและแฟนมาดินเนอร์ด้วยกันครับขอบคุณมากครับที่ให้โอกาสนี้ครับ
อิ่มอร่อยสนุก ดีใจที่สุด ได้มาเที่ยวกรุงเทพได้เห็นวิวกรุงเทพในยามค่ำคืนแล้วก็ได้รับประทานอาหารอร่อยๆกับคุณตี๋อ้วนชวนหิวสนุกสนาน